ภรรยาบอสแซมโพสต์ซึ้งครบรอบแต่ง 30 ปี นี่แหละคู่ชีวิตแท้จริง ข้อความซึ้งถึงคนที่อยู่ข้างใน เป็นวันครบรอบแต่งงานที่ไม่เหมือนทุกปีสำหรับความรักของอดีตพระเอกดัง แซมยุรนันท์กับภรรยาคนสวย มุกมาริสา เพราะหลังจากที่บอสแซมเข้าไปพัวพันในคดีดิไอคอน ก็ทำให้เจ้าตัวต้องถูกขังใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ และวันที่ 21 พฤศจิกายน เป็นวันครบรอบแต่งงาน 30 ปีของทั้งคู่ ด้านมุกมาริสาผู้เป็นภรรยาก็ได้โพสต์ข้อความสุดซึ้ง สามีว่า ผ่านมา 30 ปีพอดี ครบรอบแต่งงานของเรา 21 พฤศจิกายน 2537 ความรักของเราไม่ได้เริ่มต้นจากวันแต่งงาน มันเริ่มก่อนหน้านั้นอีก 11 ปี แค่อยากบอกว่ารักมาตลอด รัก รัก รักเสมอ และรักตลอดไป ไม่มีวันไหนที่คิดจะปล่อยมือ เราจะเยียวยาจิตใจของกันและกันไปพร้อมๆกัน จนกว่าจะหายสนิท 21 พฤศจิกายน 2567